โอเค สวัสดีครับ สวัสดี player จาก Solo Leveling ARISE ทุกคนนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมารีวิวอาวุธ SSR ที่ทุกคน อาจจะไม่ต้องการอย่าง เคียวแห่งเงาครับ ซึ่งเคียวแห่งเงาเนี่ย
준 비 완료.
จะเป็นอาวุธที่เราได้จาก Challenge Chapter ที่ 9 แล้วก็ Chapter ที่ 12 นะครับ ใช้ตรงนี้ แสดงว่า ต่อให้เราเป็นสายฟรีเนี่ย ถ้าเราเล่นในเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะได้แน่ๆละ อย่างต่ำเลยคือ 1 ดาว ไม่ได้กับการที่เราไปเปิดกาชาแล้วมันออกมานะครับ แสดงว่า อาวุธเนี่ยขั้นต่ำ1ดาวแน่นอน
몸 좀 풀 어볼까?
แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวว่าอาวุธนี้ดียังไงก็แล้วกัน อย่างแรกเลยครับอาวุธนี้ จุดข้อดีของมันอย่างแรกเลยคือ ตอนที่เราได้มาตอน 1 ดาวเนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือเมื่อชีวิตต่ำกว่า 70% มันจะเปิดใช้งาน passive ที่มีชื่อว่าพรมแดนมืด ซึ่ง passive พรมแดนมืดเนี่ย จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับเรา 25% ใช่ครับ 25% แบบฟรีๆ ขอแค่ว่าเรามีเลือดต่ำกว่า 70% ซึ่ง ถ้าเราเล่นคอนเทนต์หลังๆเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากอยู่แล้วครับที่เราจะคงเลือดไว้ 100% แสดงว่า passive นี้ผมการันตีว่าแทบจะติดเกือบทุกตา โอเค อย่างดาวที่ 2 ครับตัวนี้ที่ผมปลดนะ เพิ่มปริมาณ damage มืด 10%แล้วก็ passive ที่ 3 ก็คือ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 60%จะฟื้นฟูเลือด 0.4%ของพลังชีวิตในปัจจุบันทุกฮิตของ skill ซึ่ง สำหรับผมนะ เก่งสุดตอนเนี้ย ที่เรา ได้มาฟรีๆเนี่ย1ดาวพอแล้วไม่ต้องเปิดหาเพิ่ม แต่ถ้าเปิดหาเพิ่มได้โอเคดี เพราะว่า passive หลังๆเนี่ยมัน ไม่ได้มีผลกับการเล่นเท่าไหร่ อย่างเช่น 6 ไออย่างเช่นตอน 5 ดาวนะครับ ปริมาณ damage ที่เพิ่มขึ้น 15%แต่พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15%อ๋อโอเค damage ที่ได้รับก็คือตัวเราจะบางขึ้น 15%แต่ว่าตีแรงขึ้น 15%ซึ่งผมไม่รู้ว่าคอนเทนต์หลังๆเนี่ย มอนมันจะเก่งขนาดไหน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ skill play ครับ ก็คือ 1 ดาวเนี่ยคือ เป็นจุดคุ้มทุนที่สุดละ ของอาวุธนี้เพิ่ม cri ให้เรา 25%เลยแฟลต25%ทีนี้ มาดูกันครับว่า อาวุธเคียวเนี่ย มีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับผมนะ Auto Attack สำหรับอาวุธนี้คือเป็นอาวุธที่เกือบดีที่สุดในอาวุธ SSR ครับ เพราะว่า พื้นที่ในการโจมตีมันเนี่ยกว้างมาก ทุกคนสามารถดูได้จากคลิปเลยครับ ว่าโอ้ มันกว้างมากด้วยความที่ว่ามันจะ summon เงามาเนาะสองตัวแล้วช่วยกันฟัง คือถ้าเรากด auto attack เรื่อยๆเนี่ยมันจะกวาดแทบหมด map นะครับ ง่ายมาก จากนั้น call skill ครับ call skill เนี่ย
갈라.
ดีมาก มันจะฟันไปข้างหน้า มันจะดูดมอนครับ เข้ามารวมกันอยู่ตรงกลาง ซึ่ง เจ๋ง แต่ จุด peak สำคัญคือตรงนี้ครับ ulti มันเก็บเกี่ยวผลึก ก็คือมันจะทำ damage 1,566% ทุกคนคิดว่าเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่ามันฟันไปข้างหน้า แต่ว่า สิ่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับอาวุธนี้คือ skill อันนี้สามารถกดค้างได้แล้วมันจะต่อ ระยะและ damage ของอาวุธเคียวไปเรื่อยๆครับ มันสามารถกดได้ประมาณสัก 3 วิถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้ว damage มันจะแรงมาก แรงสุดๆวิธีการใช้การกดค้างก็คือ สมมติว่าผมตั้งเอาไว้เป็น อาวุธที่2นะอาวุธแรกของผมเป็นดาบยาว อาวุธที่2เวลาเรากดใช้ skill เนี่ยคือปุ่ม C ถ้ากับว่าถ้าเรากดปุ่ม C ค้างตอนใช้ skill น่ะ ถ้า skill ของมันเนี่ยจะยาวขึ้นมากกว่าปกติ แล้ว damage ของมันก็จะมากกว่าปกติด้วย แต่ข้อเสียของอาวุธนี้ก็คือ เวลาที่เราใช้ skill นะครับ ตัวเราอ่ะมันจะไม่มีผลไร้เทียมทานก็คือถ้าเราโดน monster ถ้าเราใช้จังหวะไม่ดีน่ะแล้วเราโดน monster ตีน่ะตัวเรามันจะกระเด็นนะครับ และ skill มันจะ cooldown ฟรีๆไปเลย ซึ่งต่างจากดาบยาวจักรพรรดิอสูรก็คือเรากด skill ปุ๊บ skill ไล่ปุ๊บคือเราจะติดสถานะไร้เทียมทานเลย ซึ่งก็คือความแตกต่างของสองอาวุธนี้ ซึ่งผมว่ามันเป็นข้อเสียเดียวเลยนะ ถ้าไม่นับว่ามอนส่วนใหญ่แพ้ธาตุมืดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้ครับ skill ที่ผมอัพส่วนใหญ่เนี่ยเป็น กำลังครับเป็น Attack แล้วก็เพิ่มคีเนาะของผมคีเพิ่มคีมาประมาณ 15 ผมเห็นแบบผมเห็นหลายช่องนะครับเขาแนะนำมาว่าให้ทุกคนเนี่ยไปลงประสาทสัมผัสแต่สำหรับผมมาผมคิดว่า มันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ด้วยความที่ว่า ประสาทสัมผัสนะครับเราสามารถได้มาฟรีๆเนาะจากการอัพดาวอาวุธ อย่างเช่นเนี่ยครับ มันเป็นค่าแม่นยำแสดงว่าถ้าผมอัพ1ดาว2ดาว3ดาวเนี่ยผมจะได้ค่าแม่นยำมาฟรีๆไปเลย 3,000 และผมติดอาวุธเนี่ย2อันเท่ากับว่าผมได้ค่าแม่นยำมาฟรีๆ 6,000 ทีนี้ ด้วยความที่ผมอะแทบจะไม่ลงค่าประสาทสัมผัสเลยเว้ยผมลงแค่4ทีเนี้ย ค่าประสาทสัมผัสของผมอะทั้งตัวเลยนะโดยที่ไม่ได้อัพ skill อะมันจะอยู่ที่ประมาณ 6,800 6,000เนี่ยได้มาจากอาวุธ2ชิ้น ถ้ากับว่าค่าแม่นยำผมแม่งได้มาฟรีๆอะ 84% โดยที่ผมแทบไม่ได้อัพอะไรเลยเว้ยผมเลยไปลงไปที่คีแทน แล้วด้วยความที่ผมลงคีเนี่ยเท่ากับว่าอัตรา critical ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 37.8 หรือประมาณ 40% แล้วบวกกับ 25% ของ passive ของเคียวเนี่ยเท่ากับว่าคีของผมอะตอน passive มาติดอะมันจะอยู่ที่ 65% เว้ยเท่ากับว่าตีนี่คือติดโคตรบ่อย แล้วมาดูที่ artifact ของตัวผมครับ ด้วยความที่ passive มันติดเนาะ critical ประมาณ60 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะผมเลยเลือกใช้ ชุดเซตของ Critical ผมเรียกว่าชุดเซต Critical แล้วกันเนาะมันชื่อว่าเซตหนังแข็งกร้าวโดย passive เซตนี้ครับก็คือ 2 ชิ้นบวกอัตรา Critical 8%เท่ากับว่าผมจะมี cri อยู่อะ base ตอนแปะ skill อะไรครบแล้วเนี่ยอยู่ที่ 70%ตีแม่งติดเกือบทุกที แล้วด้วยความที่ 4 เซตเนี่ยทำให้ ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น 32%ซึ่งแรงมาก แล้วเนี่ยครับ นี่เป็นเซตของเครื่องประดับเนาะผมจะใส่เซตสร้อยคอโครงกระดูก ด้วย passive ของมันก็คือเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50%เนี่ยปริมาณ damage ที่เราจะสร้างเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะบวกขึ้นมา 15%แล้วผมใส่ 4 ชิ้นครับก็คือเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 70%เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก 30%ทำไมผมถึงใส่เซตนี้ บางคนอาจจะใส่แบบทำไมไม่ใส่ damage pure ๆไปเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ด้วยความที่ว่าเราต้องพึ่ง passive ของ เคียวหนึ่งดาวครับก็คือพลังชีวิตต่ำกว่า 70%มันจะได้ cri แล้วมันมา combo กับเซตนะครับก็คือ ถ้าเลือดเราต่ำกว่า 70%เนี่ยมันจะได้ปริมาณ damage เพิ่มขึ้นมาอยู่ 30%ก็คือมันค่อนข้างที่จะ combo บวก damage กันนะ โอเค ทีนี้ มาดูเดี๋ยวผมจะ ลองรีวิวแล้วกันว่าเคียวเนี่ยแรงขนาดไหน โอเค เดี๋ยวลองมา ดูกันที่เรามาตีบอสกันแล้วกันนะครับเนาะ โอเค ผมจะมาตีบอสอย่างบอสที่ทุกคนชอบติดกันไม่นับอีกริด อาจจะเป็นหมีไหม ผมดูก่อน ใช่หมีปะ โอเค อันนี้ไม่ใช่หมี ตัวที่ทุกคนติดกันบ่อยๆ นี่ผมจะมาตีหมี แล้วทีนี้ครับ ด้วยความที่ passive ที่ผมพูดไปเนาะบวก cri damage บวกนู่นบวกนี่ มันยังไม่รวมกับ passive ที่จะแบบว่า มี passive เพิ่มอะไรนะทำ damage แรงขึ้น 15%จากการเจาะเกราะของชเว หรือบวก cri damage จาก ตัวนี้นะครับ ชื่ออะไรนะ มินบยองกู ใช่ โอเค เดี๋ยวผมลองไปลงกันเลย บอสหมีเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมอาจจะสลับใช้อาวุธอื่นนิดหน่อยเพื่อเปิด
몸 좀 풀 어볼 까?
buff นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะพยายามใช้เคียว โอเค ค่อนข้างที่จะแรง
해볼까?
เปิด damage เปิด buff ก่อนนะครับ ด้วยดาบยาว เพราะว่าดาบยาวเนี่ยจะบวก damage ประมาณ 10%ฟรีๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ มาดู damage เนี่ยครับ มันสามารถกดค้างได้ แล้วมันจะ damage มันจะยาวกว่าปกติ โอ เค
방
เดี๋ยวนะครับ เราไปโฟกัสอีกทีหนึ่งตอนบอส
느리군.
โอเค ข้อเสียอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับคือ ulti มันใช้ยากครับต่อให้ damage มันแรงมากแต่ว่าเราต้องหาจังหวะที่ใช้ได้ดี จังหวะที่ใช้ที่ผมแนะนำที่สุดก็คือจังหวะตอนที่ บอสมันเกราะแตกครับ จะใช้งานง่ายมากๆประมาณนี้ครับจังหวะที่แบบว่าบอสมันไม่ได้โฟกัสเราเนาะตีปึ๊บ
빈틈
โอเค
바로 끝내주지.
แป๊บเดียวจะตายแล้ว <laughs> ผม ulti ทีเดียวนะเลือดแบบ ลดเกินครึ่งหลอดอะไอ้บอสหมีนะครับแต่ด้วยความที่ตัวผมมันแบบ
시시 한 상대 로군.
เลือด47ไง บอสหมีมันก็เลยอาจจะดูกากๆหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปบอสอีกตัวเนื้อกันนะบอสอ้วนบอสที่หลายๆคนค่อนข้างที่จะ ติดกันแล้วกัน ผมจะพยายามใช้ ulti เขียวให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะปกติผมจะใช้แค่ ulti จากมันนะครับ หาก่อนนี่บอสอ้วน chapter 13ไม่รู้นะว่าจะผ่านไหมผมว่าน่าจะผ่านแหละผมผ่านไปแล้วอะ ผมจะพยายาม ลองดูกันผมจำ moveset ของบอสตัวนี้ไม่ค่อยได้เลย แต่หลักการของบอสทุกตัวนะครับ เรายังไม่ต้องโฟกัสอะไรมากในช่วงแรกของ fight ก็คือเราต้องพยายามเบรกเกราะของมันให้แตกก่อนหลบปุ๊บ
안 빈틈
หลบ กดนะครับกด skill เบรก พยายามเบรกเกราะมันให้ได้มากที่สุดเนาะ
바로 끝내주지. 네 공격
โอเคหลบมาก่อนปุ๊บ
하지 않는다.
ปุ๊บ โอเคหลบก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
천국 소 용없다.
ปุ๊บ ทีนี้ครับผมจะพอหยุดเวลาปุ๊บผมจะใช้ ulti ละปาด ปุ๊บเข้าไป 90,000 เข้า 90,000 ตอนที่บอสมีเกราะนะครับค่อนข้างที่จะแรง เกือบแสนประมาณ 99,000 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ ผมก็จะพยายามใช้ปุ๊บ เจาะเกราะบอส โอเคหลบก่อน
바로 끝내주지.
โอ้ ก็พยายามเบรกก่อนครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
네 공 격 하지 않는다.
เคาน์เตอร์ นี่ ผมมีดาบยาวจากพาสสูตร
몸 좀 풀어볼까?
มันจะช่วยในการเคาน์เตอร์ค่อนข้างดีครับ นี่แต่ damage มองไม่เห็นอะไรเลยผมอะ <laughs> มัวบายงานมาก นี่ตัวนี้ต้องหลบ
느리고 군 주의
นี่ แล้วก็ปาดไปพอมีจังหวะฟันครับ นี่เท่าไหร่ 10,000 เท่าไหร่ 169,000
갈라지마.
damage มันมาตอนที่บอสเกาะแตกพอดีนะครับ damage มันเลยแบบแรงมาก
시시한 상대로군.
โอเคติไป
사라져라!
바로 끝내주 지!
อุ้ยเคาน์เตอร์ไม่ทัน
기
อะไรตัวผมซีซีพอดี เคาน์เตอร์ได้ไหมอู้
전국 빈틈!
โอเคเรียบร้อย <laughs>
시시한 상대로군.
โอเค มาสรุปกันท้ายคลิปนะครับสำหรับผมนะอาวุธเคียว ถ้าให้เทียบระหว่างดาบดอกเหมยหรือดาบจักรพรรดิอสูรที่ผมเคยลงคลิปไปเนี่ยผมว่า ดาบเนี่ยจริงๆแล้วมันเก่งพอๆกับ ดาบจักรพรรดิอสูรเลย ผมว่าผมเคยลองเช็คแบบเช็ค
준 비 완 료.
stat มานะครับแบบว่าตอนเลเวลเท่ากันเนี่ย ดาบยาวของจักรพรรดิอสูรเนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าดาบไอ้น้อยกว่าเคียวของเงานิดเดียวนะนิดเดียว แต่ด้วยความที่มันแลกมาจากการที่ดาบยาวเนี่ยมันสามารถเคาน์เตอร์ได้แล้วก็ buff นู่น buff นี่ได้เนาะแต่ว่าเคียวเนี่ย1ดาวมัน buff คีแล้วก็ ulti แรงมากแต่แลกมากับการที่ ulti มันค่อนข้างที่จะใช้ยากคือ เราไม่สามารถที่จะกด ulti ค้างเพื่อทำ damage ได้ตลอดเวลาเพราะว่าบางครั้งเราต้องหลบ damage ของ monster ครับ และบางครั้งเนี่ย monster แค่สะกิดเราอะเอาไม้มาเคาะปุ๊บมันหลุดเลย มันเลยใช้ยากมากตรงนี้ ส่วน skill นะครับไม่ใช่อย่าง status ผมแนะนำไปลงที่กำลัง กับว่องไว หรือบางคนนะครับที่ใช้อาวุธแบบว่า1ดาวอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอาจจะมีค่าแม่นยำไม่พอผมก็แนะนำไปลงที่ กำลังแล้วก็ประสาทสัมผัสเพื่อเพิ่มแม่นยำมาได้ตอนนี้สำหรับผมมันค่อนข้างที่จะแทนกันได้ เพราะว่าผมใช้ค่าแม่นยำจากการอัพ ดาวอาวุธมาแทน ซึ่ง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้เจอกันจ้า